สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงปั้นปู่ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ ด้านหลังที่มองเห็นนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตดูกันนะคะ ตอนนี้ปั้นเสร็จแล้วหลังจากที่ได้ลง YouTube ไปตอนนั้นกำลังปั้น ตอนนี้ปั้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ ตอนนี้ได้ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะสวยงามมากค่ะ สูงประมาณ3เมตร สูงประมาณ3เมตรค่ะ อย่างองค์แรกนี่ก็จะเป็น นี้ อย่างนี้องค์นี้จะเป็น ท้าวทัตตรสนะคะ แล้วถัดมาองค์นี้ เดี๋ยวขอโทษนะคะ องค์เดี๋ยวนะเดี๋ยวไล่ <laughs> แล้วจำชื่อผิดองค์แรกนี่เป็นท้าวเวสสุวรรณนี่ค่ะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ก็เป็นท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักโขนะคะท้าววิรูปักโข อันนี้จะเป็นท้าววิรุฬหกที่จะเป็น อันนี้จะเป็นท้าววิรุฬหกนะคะท้าววิรุฬหก ส่วนองค์นี้จะเป็นท้าวทัตตรสค่ะ เป็นหนึ่งใน ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดของงานนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูรายละเอียดกันชัดๆเลยว่าทำเสร็จแล้วว่าสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวให้ไล่ดูกันเลยนะคะ ดูกันชัดๆเลยค่ะว่าฝีมือช่าง เทียบเท่าระดับกรมศิลปากร ซึ่งเป็นช่างที่ ทำในหมู่บ้านของเรานี่เองค่ะ เป็นงานปั้นสดนะคะ สูง3เมตร สูง3เมตร ให้ดูรายละเอียดของงานค่ะ เป็นงานปูนปั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูลายผ้า อันนี้ต้องใช้เครนยกนะคะ ถึงจะยกได้ เพราะน้ำหนักถ้าเทียบกับคนแล้ว สูง1เท่าของคนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะสวยงามมาก ตั้งเด่นเป็นสง่ามากค่ะ นี่ให้ดูมุมด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ จะสวยทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยเนี่ยค่ะ อลังการงานสร้างมาก อันนี้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นี่จะ อัญเชิญไปที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สวยมากๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ย360 องศาเลยค่ะ จะว่าไปแล้วสวยกว่ากรมศิลป์ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าชมช่างของตัวเองนะคะ สวยกว่าจริงๆ สวยมาก สวยหล่อมาก หล่อมาก ให้ดูด้านข้างนะคะ เนี่ยค่ะ จมูกโด่งเชียวค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ดูปู่นะคะ ให้ดูปู่ นะคะไล่ดูทีละองค์ละองค์เลยอันนี้ ค่ะ ส่วนเป็นกาย ยักษ์นี่ก็จะดุดันค่ะ จะดุดัน กำยำร่างกายกำยำ ค่ะ ส่วนที่เป็นหน้าเทวดานี่ก็สวยหล่อ สวยหล่อมากค่ะ ดู บารมีมาเต็มเลยค่ะ รูปงามค่ะ ให้ดูนะคะ
เอาถ่ายเลย อุ้ย ถ่ายเรียบร้อย
เดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ นี่ค่ะถ้าท่านใดสนใจ รับสั่งปั้นได้นะคะ พร้อมจัดส่งทั่วประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ